Everything I see, neon lights surrounding me. I indulge in luxury. Everything I do is wrong. Slip away.
Friday สรรพสินค้าสวัสดีครับ ครับผมผมเก๋ Friday ครับผมยินดีต้อนรับ เข้าสู่ Friday สรรพสินค้าแห่งนี้นะครับกับในช่วงของแบรนด์เนมออนไลน์แห่งแรกแห่งเดียวในจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ Friday สรรพสินค้าของเรานะครับเปิด มิติใหม่แห่งการช็อปที่ Friday สรรพสินค้าแห่งนี้นะครับกับช่องทางเพื่อนช่วยช็อปนะครับง่ายๆเพียงคุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับที่อยู่ด้านล่างมุมจอด้านขวาของเรานะครับอยากได้สินค้าแบรนด์เนมอยากได้สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับก็สามารถวิดีโอคอลคุยกับเราได้แบบสดๆแบบเรียลไทม์กับพนักงานขายได้ทุกเวลากันเลยนะครับเปิดบริการกันตั้งแต่
ครับ
สิบโมงเช้าจนถึง สองทุ่มนะครับไม่มีวันหยุดนะฮะยังไงก็ต้องขอฝากกันไปด้วยนะครับกับ นะฮะช่องทางช็อปใหม่ๆกับเพื่อนช่วยช็อปนะครับวันนี้พาคุณลูกค้านะครับมาอยู่ที่ในส่วนของเคาน์เตอร์ปกตินะครับที่อยู่ภายใต้นะครับสโลแกนที่ว่าไว้ว่ามาดเด็ดขาดมาดแรงเลอร์นะครับกับผลิตภัณฑ์จากแรงเลอร์นะครับปรับโปรโมชั่นดีๆนะครับที่ส่งตรงในถึงมือถือของคุณกันในทุกวันนะครับวันนี้จะมาอยู่กับต้นครับต้นแรงเลอร์นะครับครับผม
ครับสวัสดีครับครับ
นะฮะวันนี้เราจะ มีโปรโมชั่นอะไรที่อยากจะนำเสนอกับคุณลูกค้ากันบ้างครับผมนะฮะ
ครับโอ้โปรโมชั่นวันนี้เยอะแยะมากมายเลยครับพี่เก๋ครับ
ครับผมนะฮะ
อ่า อ้าวงั้นก็เริ่มกันเลยเนาะทางนั้นครับ
ครับผมวันนี้อ่า
อ่า Wrangler ตอนนี้อ่า โปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาป้าย
สินค้า
สินค้าก็จะมีเป็นประเภทเป็นพวกเสื้อยืด
ครับผม
ครับ เสื้อยืดลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ
อันนี้เป็นเสื้อยืดของคุณสุภาพสตรีนะครับผม
ใช่ครับ
อันนี้จากราคาป้ายเท่าไหร่นะฮะ
อ่า ตัวนี้นะครับจากราคาป้ายรุ่นนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับพี่เก๋ครับ
เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับวันนี้ลดกันครึ่งราคานะครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ
ครับ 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 ลดเยอะเลย
เหลือตัวนะ
ลดแล้วจะเหลือรุ่นนี้ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทครับ
สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับผมอย่าฮะรีบเลยนะครับวันนี้นะครับเปิดช่องทางใหม่ๆให้คุณช็อปกันอย่างสะดวกสบายกันแล้วนะครับเพราะความสะดวกสบายของคุณเป็นคือความสุขของเรานะครับวันนี้หยิบโทรศัพท์สแกน
ใช่ครับ ครับ ครับ
คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอกันได้เลยนะครับแล้วก็โทรวิดีโอคอลมาคุยกับพนักงานขายกันได้ตั้งแต่เวลานี้เลยนะครับผม
ได้ ได้ครับ ได้
นะฮะ
อ่ะ แล้วก็เป็นเสื้อยืด
อ่านี่เป็นคอลเลคชันเสื้อยืดนะครับผม
ครับลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับรุ่นนี้
นะฮะอันนี้เขาเป็นลายปักใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นลายปักสวยงามมากครับ
เป็นลายปักสวยงามนะครับผมแบบ นะฮะราคาปกติที่เท่าไหร่ฮะตัวนี้
ราคาปกติก็อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ ครับ
ครับผม
ครับ ก็ลดแล้วจะเหลือตัวละ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทครับ
สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทของคุณสุภาพสตรีนะครับอยากได้
ใช่
รุ่นนี้นะครับแคปหน้าจอเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมใน เข้ามาในแฟนเพจก็ได้นะครับแคปหน้าจอเข้ามาในแฟนเพจก็ได้หรือจะโทร
ได้ครับ
โทรโทรไลน์นะวิดีโอคอลกับพนักงานขายก็ได้นะครับด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอนี้นะครับผม
ครับ
ถามหาไซส์นะครับใส่ไซส์ไหนอยู่นะสามารถพูดคุยกันได้แบบเรียลไทม์กันเลยนะครับกับเพื่อนช่วยช็อปนะฮะรุ่นต่อไปเลยครับ
ครับ ครับ รุ่นต่อไปเป็นเสื้อเชิ้ตนะครับ เสื้อเชิ้ตรุ่นนี้ เอ่อ สวมใส่สบายมาก เป็นเสื้อเชิ้ตที่
ครับ
เป็นเนื้อผ้าจะเป็นผ้ายืดผสมผ้ายืดด้วยใช่ครับทำให้สวมใส่สบายมากกว่าเสื้อเชิ้ตทั่วไปครับ
ผ้ายืดใช่ไหมฮะ โอ้ สวมใส่สบายทุกอิริยาบถเลยว่าได้นะครับผมนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
นะฮะตรงนี้เสื้อเชิ้ตอันนี้ราคาป้ายเขาบอกว่าราคาอยู่เท่าไหร่
จากราคาป้ายรุ่นนี้ สองพันเก้าสิบ บาทนะครับ
สองพันเก้าสิบบาทนะครับวันนี้ลด
ใช่ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสื้อเชิ้ตตัวนี้จะเหลือตัวละ หนึ่งพัน อีกสี่สิบห้าบาทครับ
หนึ่งพันสี่สิบห้า บาทนะครับยังไงก็ต้องรีบมาช็อปให้ได้
ใช่ครับ
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดเช่นเคยนะฮะสินค้ามีจำนวนจำกัดอยากได้ทำไงครับนะฮะวิดีโอคอลคุยกันได้นะครับหรือจะโทรมาที่หมายเลขที่วิ่งอยู่หน้าจอนี้นะครับด้านด้านด้านซ้ายมือด้านล่างนี้นะครับผมนะฮะหรือสแกน
ครับ
คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านขวามือของคุณลูกค้านะครับผมวิดีโอคอลคุยกับพนักงานขายแบบเรียลไทม์กันได้ตั้งแต่เวลานี้กันเลยนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวขอถามก่อนนะครับเพราะว่าโปรโมชั่นนี้จะ ถึงเมื่อไหร่ครับ
อ๋อโปรโมชั่นนี้
เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เริ่มเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ
สิ้นเดือนนี้คือสามสิบเอ็ด
สิ้นเดือนนี้ใช่
กรกฎาคมนี้นะฮะผมกับโปรโมชั่นจาก
ใช่ครับผม
Wrangler ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากป้าย
นะครับ นะฮะมีสินค้ามากมายนะครับที่เราอยากจะนำเสนอยังไงก็สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอนี้นะครับผมแล้วก็เข้ามา
ครับ
พูดคุยแบบเรียลไทม์กับพนักงานขายได้เลยนะครับผมอนอกจาก
ครับ
สินค้าที่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เรายังมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ครับผม
นะฮะ
นอกจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีสินค้าเป็นพวกกางเกงก็มีครับ
อ่ากางเกง
เป็นพวกกางเกงก็มีเนาะ
กางเกงยีนนะครับ
กางเกงยีนนะครับ
อันนี้เป็น
นี่
เป็นแฟชั่นยีนขาดนะครับผม
ครับ สินค้าแฟชั่นครับ
นะฮะเป็นแบบริ้วตรงนี้นะครับผมผ้ายืดใช่ไหมฮะ
อ่า ครับ ผ้ายืดครับรุ่นนี้เป็นผ้ายืด
เป็นกางเกงยีนผ้ายืดนะฮะผมของคุณสุภาพบุรุษนะครับผมดูด้านหลังนะครับผม
ครับ ใช่ครับครับ
นะฮะ ยีนจาก Wrangler นะครับผมนะฮะ
ยีนจาก Wrangler
นะฮะ
ตัวนี้เป็นโปรโมชั่นใหม่เนาะพี่เก๋เนาะ
ครับ
ครับ ราคาป้ายอยู่ที่
เขาบอกว่า
สองพันเก้าสิบ บาท
สองพันเก้าสิบ บาทวันนี้
อ่า
ลดเหลือ
ตอนนี้ มีโปรโมชั่นพิเศษลดเหลือตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเอง
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนี่คือราคาพิเศษใช่ไหมฮะ
ครับ ราคาพิเศษมากครับ
เป็นราคาพิเศษนะฮะผมตรงนี้อยากได้ยังไงครับผมนะฮะโทรเข้ามาที่เบอร์โทรที่อยู่ด้านหน้าจอนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะสแกน
ใช่
คิว อาร์ Code เข้ามาวิดีโอคอลพูดคุยกับพนักงานขายอย่างเรียลไทม์กันได้เลยนะครับ
ครับ
นะฮะกางเกงยีนนะครับตัวนี้ราคาพิเศษเหลือตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นครับ
ใช่ครับ
นะฮะ และที่แน่นอนนะครับเรา Friday สินค้าของเรานะครับก็มีบริการส่งฟรีใน เขตเทศบาลเมืองกันด้วยนะครับหรือคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดรับชมในส่วนนี้กันอยู่นะครับเราก็ยินดีส่งไปทางช่องทางขนส่งนะฮะ คิดค่าขนส่งกันตามจริงกันอีกด้วยนะครับผมนะมาดูกันอีกสักรุ่นหนึ่ง
อ่า นะครับตัวนี้
นะฮะอันนี้เป็นกางเกงแบบลำลอง
ผ้าสีครับผ้าสีเป็นเป็นลักษณะคล้ายๆผ้าชิโน่
ภาษีใส่ลำลอง ครับผม
ใช่ครับ
นะฮะใส่แบบ
ตัวนี้กางเกงตัวนี้คือเป็นผสมผ้ายืดด้วย
สวมผ้ายืดด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่สวมใส่สบาย
เพื่อให้สวมใส่สบายนะครับ
ครับ ใช่ครับ
นะฮะใส่แล้ว relax ได้ทุกอิริยาบถจริงๆนะครับวันนี้นะครับผมเพราะเป็นผ้ายืดนะครับผมสวมใส่สบาย
ใช่ครับ ครับ
นะฮะ
สวมใส่ได้กับเสื้อทุกประเภท
นะฮะตัวนี้ใส่รองเท้าผ้าใบรองเท้าแตะเนี่ยเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตได้
ใช่ครับ ได้ครับ
mix and match ได้เลยนะครับผมตัวนี้นะฮะเป็นแบบกางเกงแนว
ครับได้หมดครับ
business ก็ได้ครับใส่ไปทำงานได้เลย
ครับ
นะครับใส่ลำลองได้ครับผมนะฮะ
ครับ
ไซส์มีไซส์ไหนบ้างแล้วก็ สอบถามกันได้นะครับ ด้วยการวิดีโอคอลเข้ามาพูดคุยกับพนักงานขายของเราได้นะครับด้วยการสแกน
ครับ
คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอนี้นะครับผมนะฮะหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามกันก็ได้ที่หมายเลขที่วิ่งอยู่หน้าจอนี้นะครับ
ครับ อ่ะ
นะฮะ
จากราคาปกติครับ
ครับ
อ่ากางเกงตัวนี้เหลืออ่าพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเนาะราคาป้าย
พันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม
ครับ ก็เหมือนเดิมครับ โปรโมชั่นพิเศษเหมือนกันเหลือตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
ครับ ตัวนี้ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมอยากได้ก็ต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของให้ได้นะครับ เพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะฮะนะต้องย้ำตรงนี้ให้บ่อยๆว่าลูกลูกค้าบางทีเข้ามาซื้อแล้วไม่ทันนะฮะ
ครับ
จริงๆแล้วก็อยากให้ได้เป็นเจ้าของกันทุกท่านนะฮะผมอ่าต่อไปเป็นตัวไหนที่จะนำมาเสนอดีครับ อ่าราคาพิเศษนี่อีกแล้วนะครับ ราคาพิเศษ
เสื้อยืดแขนยาวตัวนี้
เสื้อยืดแขนยาวนะครับผมใกล้
เสื้อยืดแขนยาว
ฤดูหนาวแล้วจับจองเป็นเจ้าของไว้ดีกว่านะครับอ่า
นะ แต่ได้ทั้งหน้าร้อนหน้าหนาวครับ
หน้าหน้าร้อนและหน้าหนาว
กันแดดกันร้อนได้
ใส่เป็นแบบว่าเป็นแบบแนวไรเดอร์ได้
ใช่ครับ
นะฮะแนวแบบอ่าแฟชั่นได้นะตัวนี้ นะฮะตัวนี้ราคาป้ายอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
อ่าราคาป้ายตัวนี้เหลือหนึ่งพันเก้าสิบบาทนะครับ
หนึ่งพันเก้าสิบบาท
หนึ่งพันเก้าสิบบาท
ครับผม
โปรโมชั่นพิเศษเสื้อยืดรุ่นนี้เหลือเพียงตัวละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
ครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม่นะฮะกับ
ใช
นะฮะเสื้อแฟชั่นแขนยาวตรงนี้นะครับนะฮะและก็ที่แน่นอนครับเขาใช้วัสดุ
ครับ
นะฮะชั้นเยี่ยมนะครับกับ
ครับ
ผ้าฝ้ายยู
cotton ครับ ยู เอส เอ
cotton ยู เอส เอ มาผลิต
ใช่ครับ
ในส่วนของอ่าเสื้อยืดตัวนี้นะครับผมนะฮะเป็นอ่าเพราะผ้า
ใช่ครับ
cotton เกรด A เกรดเยี่ยมเลยนะครับผมกับผ้า
เกรด A ครับ
cotton ยู เอส เอ ที่เขาเลือกใช้มาผลิตกับเสื้อ Wrangler รุ่นนี้ครับ
ครับ
นะฮะ
โอเค
อันนี้ลดเหลือสามร้อยห้าสิบบาทครับอยากได้ครับผมนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
นะฮะพูดคุยกันได้ในส่วนของวิดีโอคอลนะครับผมเพื่อนช่วยช็อปนะฮะหรือจะ inbox เข้ามาในแฟนเพจนะฮะเรามีหลายช่องทางครับคุณลูกค้านะครับเพิ่มช่องทางใหม่ๆให้คุณลูกค้าได้มาช็อปนะครับเพราะว่าความสบายของคุณลูกค้าคือความสุขของเรานี่เองครับนะฮะ แต่ก็อย่าลืมนะครับนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Friday สรรพสินค้าของเราด้วยนะครับ
ครับ
นะฮะอ้าวรุ่นต่อไปดีกว่านะครับผม
รุ่นต่อไปของคุณสุภาพสตรีครับตัวนี้
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นเสื้อยืดนะครับสกรีนลายยางนะฮะสกรีนยางตรงนี้นะครับ
เสื้อยืด ใช่ครับ สกินสกินยางครับ
ครับผมนะฮะ อ่า
ตัวนี้คือจากราคาปกติอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทครับ
ครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมวันนี้ลดเหลือราคาพิเศษใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ ราคาพิเศษเหมือนกันครับตัวนี้เหลือตัวละสามร้อยห้าสิบบาท
ครับ สามร้อยห้าสิบบาทเช่นกันนะครับตัวนี้นะครับผมนะฮะสอบถามไซส์กันเข้ามาได้เลยนะครับรุ่นนี้สีนี้รับชมกันอยู่แคปหน้าจอนะครับ
ใช่ครับพิเศษครับ ครับ
inbox เข้ามากันได้หรือจะวิดีโอคอลเข้ามากันก็ได้นะครับกับเพื่อนช่วยช็อปนะครับ
ครับ
ถามไซส์ก็ได้พูดแบบ real time กับพนักงานขายนะฮะ นะได้ตั้งแต่เวลานี้กันเลยนะฮะกับผลิตภัณฑ์จาก
ครับ
Wrangler ลดเหลือตัวละสามร้อยห้าสิบบาทครับนะในรุ่นนี้ นะฮะ ยังไม่หมดนะครับตัวนี้ อ่ามีเสื้อเชิ้ตแขนยาวของคุณสุภาพสตรีด้วยครับ
ครับ ครับเสื้อเชิ้ตแขนยาวคุณสุภาพสตรีครับตัวนี้
อ่าด้านหน้า อันนี้เป็นกระดุมมุกนะฮะ
ใช่
มีกระเป๋าด้านหน้าสอง
มีกระเป๋าด้านหน้าแล้วก็
สอง ด้านหลังเป็น
มีสกรีนด้านหลังคำว่า Wrangler ด้วย
อ๋อ ครับผม
ใช่ครับ
นะครับผม ตัวนี้ก็จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษใช่ไหม
จัดโปรโมชั่นพิเศษเช่นเดียวกันครับตัวนี้
ฮะ
จากราคาป้ายอยู่ที่ สองพันเก้าสิบ บาท
สองพันเก้าสิบบาทนะครับ
ใช
วันนี้เขาลดเหลือ
่ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษเลยตอนนี้วันนี้เหลือเพียงตัวละ
ครับ
สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น
สี่ร้อยห้าสิบ บาทกับเสื้อเชิ้ตแขนยาวของคุณสุภาพสตรีนะครับ
ใช่ครับ ใช่
ราคาพิเศษนะครับ
ครับ
ไม่อยากให้พลาดโอกาสดีๆอย่างนี้ไปนะครับ ไม่อยากให้พลาดกับสินค้านะครับ แบรนด์เนมชั้นนำจาก
ครับ
Friday สินค้าของเรา วันนี้คุณต้องมาช็อปเป็นเจ้าเข้าเจ้าของให้ได้นะครับ กับโปรช่องทางใหม่ๆ มิติแห่งมิติใหม่ในการช็อปกับ Friday สินค้าของเรานะครับ กับเพื่อนช่วยช็อปนะครับนะฮะง่ายๆเพียงคุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เข้ามาวิดีโอคอลพูดคุยกับพนักงานขายได้แบบเรียลไทม์เลยนะครับ ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ตั้งแต่เวลานี้กันเลยนะครับ กับเพื่อนช่วยช็อปนะฮะ
ครับ
มาดูรุ่นต่อไปกันบ้างดีกว่านะ
อ่ารุ่นต่อไปครับ
นะฮะอันนี้ก็
สกอตครับตัวนี้ของคุณสุภาพสตรี
เป็นของคุณสุภาพบุรุษสตรีใช่ไหมฮะเอา
ใช่ครับ คุณสุภาพสตรีที่มีลักษณะรูปรูปร่างที่อ่าค่อนข้าง
อ่า ใหญ่นิดนึง
ตัวตัวใหญ่นิดหนึ่งอ่าประมาณนี้ครับก็จะเป็นสินค้าประเภท
เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงใช่ไหมฮะ
oversize นิดหนึ่ง
oversize ใช่ไหมครับผมนะฮะ
ใช่ครับ เหมาะสำหรับ ผู้หญิงที่มีรูปร่างที่เป็น
ครับ
ทรง
อ่านี่
ทรงทรงทรงใหญ่เนาะ
เป็นเอ่อเป็นกระเป๋าสองข้างเหมือนกันใช่ไหมครับแล้วก็มีกระดุมมุกนี่กระดุมมุกสวยมากเลยนะฮะ
ครับประมาณนี้ ใช่ครับ กระดุมมุก อ่ะ จากตัวนี้ราคาป้ายอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้เขาจัดโปรโมชั่นลดราคาพิเศษ
ครับโปรโมชั่นก็จะเหลือตัวละ
เหลือตัวละ
สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นครับ
สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ผมผู้หญิงคุณผู้หญิงที่มีไซส์ใหญ่ๆนะครับผมนะว่าเป็นลักษณะ oversize นะครับผมก็สามารถสอบถามกันได้เลยนะครับ
ครับ
ในช่องทางต่างๆของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Application นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของนะแฟนเพจ Friday สินค้าของเราแล้วก็ช่องทางใหม่ของเราก็คือเพื่อนช่วยช็อปนะครับผมนะฮะสอบถามเข้ามากันได้นะครับ
ครับ ครับ
สอบถามไซส์สอบถามสีนะฮะอยากได้สีนี้ไซส์นี้มีไหมสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับเลยยินดีตอบคำถามคุณลูกค้าทุกคำถามกันเลยครับนะฮะอ่าวันนี้ก็นะฮะก็เอาเป็นแค่แบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มไปก่อนนะฮะผมยังไงก็สนใจสินค้าโปรโมชั่นอื่นๆจาก Wrangler วันนี้ง่ายๆนะครับ เพียงคุณสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านขวามือของคุณลูกค้าอย่างนี้นะครับผมนะแล้วเพิ่มเพื่อนกับ ไลน์ Application นะครับเพื่อนช่วยช็อปนะครับเข้ามาวิดีโอคอลพูดคุยกับนะฮะน้องต้นนะครับแบบ real
ได้ครับยินดีครับ
แบบ real time เลยนะครับผมนะฮะเราเห็นหน้ากันเห็นสินค้ากันแบบ
ครับ
real time เลยครับ
ครับ
ส่งฟรีในเขตเทศบาลเมืองนะครับผมแล้วก็อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ส่งไปตามช่องทางนะครับขนส่งคิดค่าขนส่งตามจริงกันด้วยนะครับ
ครับ
เอาละครับวันนี้ก็สมควรแต่เวลานะครับก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับกับผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Wrangler นะครับยังไงแล้วก็มาช็อปกันให้ได้นะครับกับเพื่อนช่วยช็อปครับ
Friday เพื่อนช่วยช็อป เลือกซื้อสินค้าเหมือนกับมาเดินห้างด้วยตัวคุณเอง อย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code เป็นเพื่อนกันเอาไว้นะคะ Friday สรรพสินค้าเพราะทุกวันคือวันศุกร์